ก็ขอสวัสดีวัยรุ่น of God of Year ทุกคนเลยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ 24 ชั่วโมงใน Blox Fruits เวอร์ชันจอห์นวิกซึ่ง อี พี นี้เนี่ยผมจะทำอะไรใช่ไหมทุกคน อี พี นี้นะครับผมได้ทำการได้ดาบในตำนานใหม่ แล้วก็ได้ในส่วนของเจ้าหมัดโคตรคนมา แต่ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนี้เนี่ย อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่ง ก่อนที่จอห์นวิกจะไปยิงหัวคุณตอนนี้ let's go เปิดคลิปมาเนี่ยผมก็ได้ทำการใช้ผลแสงในบินไปที่ในส่วนของคาเฟ่เสร็จแล้วเนี่ยก็มาเช็คผลปีศาจ หลังจากที่เช็คผลแล้วเนี่ยไม่มีอะไรน่าสนใจ ผมก็รีบมาหาคุณลุงหลังร้านเพื่อที่จะสุ่มผลปีศาจนั่นเอง หลังจากนั้นผมก็กดสุ่มผลปีศาจไป ซึ่งผลที่ได้เนี่ยก็คือผลนี้เลย ผลแมกมาแล้ว ซึ่งบอกเลยว่าผลแมกมาเนี่ยผมมีอยู่แล้ว ก็เลยรีบ drop ไปเผื่อใครอยากได้ และหลังจากนั้นเนี่ยผมก็มารับ quest แล้วก็ตีในส่วนของเจ้าลาวาไพเรตซึ่งแน่นอนครับ ตอนนี้ชีวิตก็ติด loop อีกเช่นเคย ก็คือการฟาร์ม monster วนไปเรื่อยๆ แต่ใช้เวลาไม่นานเนี่ยผมก็สามารถจัดการมันได้ แต่ก็จะลำบากนิดนึง เพราะว่าผลปีศาจเนี่ยมันยังไม่แสดงความเป็นโลเกียของมันออกมานะครับ และหลังจากที่ผมฟาร์มได้ระยะหนึ่งเนี่ยผมก็คิดได้ เอ้ย มันมีในส่วนของเกาะลับอยู่เกาะหนึ่งซึ่งเป็นเกาะของอูซบซึ่งเกาะนี้เนี่ยผมสามารถไปซื้อในส่วนของอาวุธลับของอูซบได้ นั่นก็คือในส่วนของเจ้าคาบูชานั่นเอง ซึ่งบอกเลยว่าอันนี้เป็นหนังสติ๊กของอูซบซึ่งบอกเลยว่าแรงมากๆ แล้วก็ตีรวมมากๆด้วย หลังจากก็แน่นอนครับรีบร้อยวิชาเอามาฟาร์มที่เกาะเรือเลย และก็แน่นอนครับชีวิตแล้วก็วน loop อีกเช่นเคย คือการฟาร์ม monster วนไปเรื่อยๆ ผมก็ฟาร์มไปฟาร์มไป ฟาร์มจนระยะเวลาผ่านไปโคตรนาน ผมก็ว่าจะไปสุ่มผลที่คาเฟ่แต่ในระหว่างนั้นเองมันก็ขึ้นว่าเฮ้ยมีโรงงานให้ไปตีด้วย ก็ไม่รอช้ารีบมุ่งหน้าไปที่โรงงานแล้วก็ช่วยเขาตี แต่ในระหว่างตีเนี่ยผมก็เผลอไปฆ่าชาวบ้านด้วย ซึ่งก็แน่นอนครับตีโรงงานแบบนี้มันก็ต้องมีคนตายเป็นธรรมดาเพราะเราไม่ได้ally กันเราไม่ได้เป็นพวกกันมาช่วยกันตีแต่ไม่ได้ ally กันซะงั้นน่ะ และหลังจากที่พวกเราเนี่ยช่วยกันตีกันเนี่ยก็ใช้เวลาไม่นานนะครับโรงงานมันก็ได้ทำการแตกเรียบร้อยซึ่งผมก็ไม่ได้อะไรเลย หลังจากนั้นเนี่ยหลังจากที่ไม่ได้อะไรเนี่ยผมก็ทำการมาฟาร์มที่ในส่วนของเกาะเรือต่อ ซึ่งคราวนี้ก็ต้องมาตีพวกเชฟพวกนี้ ใช้เวลาไม่นานเนี่ยผมก็สามารถจัดการมันได้แล้ว ซึ่งแน่นอนครับชีวิตวน loop อีกเช่นเคย หลังจากนั้นเนี่ยผมก็จะมาใช้บริการคุณลุงต่อ แต่ระหว่างนั้นผมเจอผลพักเลยลิงยิงไป แล้วเขาก็เผลอไปกด reset ตัวหรือว่าเขารำคาญผมก็ไม่รู้ ก็ช่างมันเถอะครับ หลังจากนั้นผมก็ใช้บริการลุงรัวๆเลยครับผม
Two thousand years later.
และหลังจากที่ผมใช้บริการคุณลุงจนเบื่อเนี่ยผมก็รีบกลับมาในส่วนของที่คาเฟ่แล้วก็เอาผลที่ได้จากคุณลุงเนี่ยไปเก็บ แต่แน่นอนครับผมมีผลเนี่ยซ้ำเนี่ยเยอะมากๆ ก็เลยเอาผลที่เหลือเนี่ยมาแจก แต่เหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น ผลที่ผม drop ไว้เนี่ยมันหายไปเฉย หลังจากนั้นก็รีบมาเช็คกับคนขายผลปีศาจว่ามีผลและน่าสนใจหรือเปล่า เพราะไม่มีผมก็กลับไปหาคุณลุงแล้วก็ trade ต่อ ซึ่งคราวนี้เนี่ยคุณลุงขอให้ในส่วนของผลประตูมา ก็รีบเอาไปเก็บสิครับรออะไร และหลังจากนั้นชีวิตก็มาวน loop อีกเช่นเคยครับคือการฟาร์ม monster พวกนี้ แต่ตอนนี้เนี่ยฟาร์มง่ายเยอะเพราะผมเนี่ยเป็นโลเกียแล้ว และหลังจากนั้นเนี่ยผมก็ข้องใจว่าชายหัวเขียวคนนี้เนี่ยมาทำอะไร ผมก็เลยลองไปคุยกับมันดู ซึ่งพอคุยกับเขาเนี่ยเขาก็บอกว่าให้ผมเนี่ยทำการกำจัดพวกโจรสลัดเนี่ยห้าสิบคน ก็แน่นอนนะครับคราวนี้ชีวิตก็วน loop อีกเช่นเคยครับ ซึ่งห้าสิบคนตัวนี้เนี่ยใช้เวลาไม่นานมากแต่ก็นานอยู่นะครับทุกคน ก็ฟาร์มวนไปสิครับให้ครบห้าสิบตัว และในสุดเวลาที่ผมรอคอยมันก็มาถึงผมเนี่ยฟาร์มครบห้าสิบตัวแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็กลับไปคุยกับชายหัวเขียว หลังจากนั้นเนี่ยมันก็บอกให้ผมเนี่ยไปจัดการในส่วนของเจ้าเบลิมี่ต่อก็แน่นอนครับเบลิมี่เราเคยจัดการมาแล้วอ่ะจัดการอีกรอบนึงจะเป็นอะไรไปใช่ไหมล่ะ หลังจากนั้นก็สู้กับเจ้าเบเรมี่เลย แต่คราวนี้เนี่ยเจ้าเบเรมี่มันน่าดันน่ารักซะเฉยเลยอยู่ดีก็สามารถ drop ในส่วนของ item ของมันให้ผมก็คือในส่วนของ Black Spiky Coat หรือผ้าคลุมของมันนั่นเองแล้วหลังจากนั้นหลังที่มันตายเนี่ยมันก็บ่นพึมพำพึมพำให้ผมฟังและหลังจากนั้นเนี่ยมันก็บอกให้ผมไปที่โคลอสเซียมและภารกิจต่อไปที่ผมจะต้องทำนั่นก็คือผมเนี่ยต้องไขในส่วนของปริศนาลับพวกนี้ซึ่งผมเนี่ยก็ได้ทำการไปเช็คข้อมูลจากเว็บต่างๆมาซึ่งหลังจากที่ศึกษาหาข้อมูลมาอย่างนานเนี่ยผมก็สามารถกดจนมันเนี่ยถูกหมดเรียบร้อยอันสุดท้ายเรียบร้อยหลังจากนั้นเนี่ยมันก็เด้งข้อความของเจ้าคนที่ถูกขังมาและผมก็ยังได้รับในส่วนของหมวกลูฟี่อีกนี่แล้วตอนนี้กรงก็ได้ทำการเปิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วทีนี้พวกนรกพวกนี้ก็จะได้เป็นอิสระสักทีหลังจากนั้นเนี่ยผมก็กลับไปที่ในส่วนของคาเฟ่ก็รีตัวละครแล้วก็กลับไปเกิดที่คาเฟ่ไปเลยสิครับจังหวะนี้ แล้วนี่ก็คือในส่วนของเจ้าหมวกลูฟี่ที่ผมได้มา นี่ครับเป็นไงเท่ไหมล่ะอ่าฮะหลังจากนั้นก็ไปเช็ค stat ว่าหมวกลูฟี่มันทำอะไรได้ซึ่งก็แน่นะครับ stat ที่มันบอกเนี่ยไม่เหมาะกับสายปืนอย่างผมเลยหลังจากนั้นก็เปลี่ยนหมวกกลับแล้วก็ไปปรับฮาคิให้มันขึ้นได้แค่ตรงแขนมันจะได้แสดงถึงความเป็นสง่าราศีไม่ต้องขึ้นทั้งตัวละโคตรเท่แน่นอนครับต่อไปทุกคนก็คงจะเดาได้บอกลาเกาะเก่าแล้วไปที่เกาะใหม่ก็คือในส่วนของเจ้าเกาะปราสาทน้ำแข็ง หลังจากนั้นเนี่ยก็มาฟาร์มรัวๆไปเลยสิครับชีวิตก็วน loop การฟาร์ม monster พวกนี้ไปเรื่อยๆแต่ระหว่างนั้นเนี่ยผมคิดได้ว่าเฮ้ยมันจะมีหมัดโคตรคนอยู่ผมก็เลยไปเอาในส่วนของ Dark Step เนี่ยมาฟาร์ม mastery ด้วยเผื่อที่ผมเนี่ยจะทำในส่วนของหมัด superhuman นั่นเองซึ่งบอกเลยเลยว่าการฟาร์ม mastery เนี่ยเป็นเรื่องง่ายทันทีเมื่อผลปีศาจผมเนี่ยแสดงความเป็นโลเกียออกมาซึ่งบอกเลยว่า mastery ขึ้นรัวๆครับผมและหลังจากที่ฟาร์มจนเบื่อเนี่ยผมก็ไปตีในส่วนของบอสของมันซึ่งเป็นในส่วนของบอสที่ใช้ผลน้ำแข็งตื่นซึ่งบอกเลยว่าบอสตัวนี้เนี่ยโหดมากๆก็ตีไปเรื่อยๆครับทุกคนจังหวะนี้แน่นอนครับทีนี้ก็ตีบอสไปเรื่อยๆสิครับทุกคนตีวนไปวนมาวนไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็ drop ในส่วนของกุญแจให้ผม ซึ่งกุญแจเนี้ยมันชื่อว่า Library Key ซึ่งผมเนี่ยก็เอาไปเปิดห้องตรงนี้ครับทุกคน หลังจากนั้นเนี่ยก็มาฟาร์มในส่วนของ mastery ต่อ ก็เจอผลพระครับตอนนี้ผมก็โดนผลพระไล่กระทืบครับทุกคนจังหวะนี้มาไล่เอาปืนพิษเนี่ยยิงผมเฉยเลยซึ่งบอกเลยว่าปืนพิษเนี้ยผมอยากได้มากๆเพราะว่าผมเนี่ยจะไป พี วี พี ในอนาคตซึ่งบอกเลยว่ามันก็ไล่ตามผมมาไล่ตามผมมาเรื่อยๆแล้วมาดูกันว่าผลสรุปสุดท้ายมันจะไปยังไง แล้วก็ใช่ครับทุกคนในที่สุดเนี่ยมันก็หนีผมลงน้ำแล้วก็หายไปเลย หลังจากนั้นก็มาฟาร์ม mastery ต่อยาวๆครับทุกคน หลังจากที่ฟาร์ม mastery เสร็จเนี่ยก็แน่นอนครับมาใช้บริการคุณลุงอีกเช่นเคยแล้วก็แน่นอนครับหมดเวลาไปกับคุณลุงอีกเช่นเคยครับ และหลังจากที่ใช้บริการคุณลุงเสร็จก็กลับมาที่คาเฟ่แล้วก็ไปสุ่มผลกับคุณลุงหลังคาเฟ่ต่อ คราวนี้เนี่ยได้เป็นส่วนของผลบาเลีย ก็ผลบาเลียมาเก็บสิครับผลไหนที่ไม่มีเราก็ต้องเก็บไว้ไง หลังจากนั้นชีวิตก็มาวน loop ฟาร์ม mastery Dark Step อีกเช่นเคย แอะแอะแต่แป๊บนึงมาดูโฆษณาของพี่กันก่อนนะครับ
เพื่อนมีเว็บเติม Robux สุดคุ้มปะวะ
มีดิวะเว็บอาร์คช็อปไงเติมโคตรคุ้มเลยนะเว้ย
มีบริการอะไรบ้างวะ
นอกจากบริการรับเติม Robux rate สุดคุ้มแล้ว ก็ยังมีในส่วนของรับเติมเกมต่างๆด้วยไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเกม Free Fire อาร์ โอ วี พี ยู บี จี หรือว่าจะเป็นในส่วนของ Call of Duty แล้วก็เกมต่างๆ และนอกจากรับเติมเกมแล้วก็ยังมีในส่วนของบริการจำหน่ายบัตรเติมเงินเกมต่างๆด้วยไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตร Garena Razer Pin True Money Wallet อี เอ็กซ์ Cash แล้วก็ Steam Wallet อีกด้วย ก็อย่าลืมไปใช้บริการเว็บ Arc Shop กันเยอะนะครับผม เฮ้ยเฮียดฟาร์มเองทำไงดีวะ ตรงนี้เลย BuddyFarm บริการรับฟาร์มแอนต่างว่าจะเป็นในส่วนของ Blox Fruits ชิรบิไลท์สอง King Piece บิวโบสบริการรับกดผล แล้วก็ game pass ต่างๆขั้นต่ำห้าสิบบาทเท่านั้น เฮ้ย รับกดเพจ All Star ด้วย และหลังจากที่ดูโฆษณาผมจนจบเนี่ย ผมก็ได้ทำการบินมาในส่วนของเกาะสุดท้ายก็ในส่วนของเจ้าเกาะหัวกะโหลกนั่นเอง หลังจากนั้นชีวิตก็วน loop ครับคือการฟาร์ม monster พวกนี้ไปเรื่อยๆ และหลังจากที่ผมฟาร์ม mastery ในส่วนของเจ้า Dark Step ครบแล้วเนี่ย ผมก็ได้ทำการมาที่เกาะแฝดนั่นเอง และผมก็มาหาท่านอาจารย์ที่อยู่ในถ้ำเนี่ย ก็เพื่อที่อยากได้ในส่วนของเจ้า superhuman แต่อาจารย์ก็บอกว่าผมเนี่ยยังไม่สำเร็จวิชาที่ต้องการคราวนี้ก็งงเป็นไก่ตาแตกก็งงว่าเฮ้ย mastery ทุกอันเนี่ยผมก็ครบหมดแล้วนี่นา แต่พอใช้ไปเรื่อยๆเนี่ยผมก็ได้มาเจอกับเจ้าในส่วนอาจารย์หัวเสือคนนี้ ซึ่งเขาก็บอกว่าเฮ้ยมึงลืมฟาร์มอะไรไปหรือเปล่าก็แน่นอนครับผมลืมฟาร์มหมัด electric ให้ครบ mastery สามร้อย หลังจากนั้นก็ฟาร์ม mastery รัวๆไปเลยสิครับทุกคน หลังจากนั้นทุกคนก็พอจะเดาออกชีวิตวน loop ไปเรื่อยแต่ loop เนี้ยก็อยู่ได้แค่แป๊บเดียว หลังจากนั้น mastery ผมเนี่ยก็ครบในส่วนของเจ้า สามร้อย เป็นที่เรียบร้อย ผมก็ได้เดินทางไปที่เกาะแฝดแต่ระหว่างนั้นเนี่ยอยู่ดีท้องฟ้าก็มืดมองแทบไม่เห็นแต่ผมเนี่ยใช้ความโหดของผมเนี่ยนำทางยังไงล่ะครับและในที่สุดผมก็ได้มาถึงเกาะแฝดแล้วก็แน่นอนครับหมัดนี้ราคา สาม ล้านเรียกกับท่านอาจารย์ผู้ที่ให้หมัดโคตรคนผมมา และก็แน่นอนครับเด็กเห่ออย่างผมได้มาผมก็ไปฟาร์มซึ่งบอกเลยว่า damage เนี่ยโคตรแรง mastery หนึ่งเนี่ยตีทีละพันสี่เกือบพันห้าอะไรจะขนาดนั้นครับทุกคน แล้วหลังจากนั้นเนี่ยหลังจากที่ผมฟาร์มเรื่อยๆเนี่ยผมก็ได้มาทำการตีบอสในส่วนของเจ้า Tide Keeper ตัวนี้ ซึ่งบอกเลยว่าบอสตัวนี้เนี่ยผมเนี่ยสู้ตั้งนานแต่ไม่ไหวจริงๆครับทุกคนมันเรียกเจ้าทะเลมาตบผมอีก หลังจากนั้นก็ท้อสิครับ ก็รีบกลับมาที่คาเฟ่แล้วก็ไปสุ่มผลกับคุณลุงอีกเช่นเคย และแล้วผลที่ไม่ได้เจอกันนานเนี่ยก็มาถึงก็คือผลแรกที่ผมได้มา ใช่ครับมันคือผลเพชรก็ไปเก็บใส่สิครับรออะไรจะใช้ทำไมล่ะโลเกียก็ไม่โลเกีย หลังจากนั้นผมก็มาใช้บริการคุณลุงอีกเช่นเคย
Two thousand years later.
และหลังจากที่ใช้บริการคุณลุงเสร็จเป็นที่เรียบร้อยเนี่ยก็ได้ของมาพอสมควร หลังจากนั้นเนี่ยผมก็รีบมาหาเพื่อนที่จะพาผมเนี่ยช่วยตีในส่วนของเจ้าบอส Tide Keeper ที่มันฆ่าผมครั้งที่แล้ว แล้วก็มีคนมาช่วยผมเป็นในส่วนของชาวฟิลิปปินส์คนนี้ ซึ่งก็ได้นะครับ การต่อสู้เนี่ยบอกเลยว่าเป็นไปด้วยความลำบาก หลังจากนั้นเนี่ยผมก็จบบอสด้วยการยิงคาบูชาดอกสุดท้ายเข้าไปก็เรียบร้อยครับผมซึ่งก็เป็นมิตรภาพที่ดีสำหรับคนไทยและคนฟิลิปปินส์ซึ่งคนนี้เนี่ยที่มาช่วยผมเนี่ยผมได้ทำการพูดคุยแล้วแล้วเขาก็คือคนฟิลิปปินส์นะครับทุกคนหลังจากนั้นเนี่ยผมก็ทำการโปรโมทช่องตัวเองไปสักนิดนึงแล้วก็บอกว่าตอนเนี้ยเขาได้ทำการออกช่องผมแล้วนะเขาก็ดีใจมากๆเลยนะครับทุกคนดูสิกระโดดหยองๆเลยและในระหว่างนั้นเองเนี่ยก็มีคนเจอในส่วนของเจ้าคนที่ขายดาบในตำนานซึ่งก็แน่นอนครับโอกาสแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆยิบไปสักดีโซซิแค่สักหน่อยราคาสองล้านได้ดาบวันโดมาเรียบร้อยครับดาบตำนานเล่มแรกของผมคือดาบวันโดนั่นเองโคตรเท่หลังจากนั้นขอบคุณเพื่อนๆไปอีกรอบหนึ่งละกันใช่ครับหลังจากนั้นก็ชีวิตวนลูปฟาร์มเลเวลต่อไปเรื่อยๆครับก็เป็นยังไงบ้างสำหรับ อี พี นี้ครับถ้าเสียงผมแปลกขออภัยหน่อยนะเพราะว่าตอนนี้ผมไม่ค่อยสบายนะครับเจอกันใหม่ อี พี หน้าครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดติดตามพี่ด้วยนะบ๊ายบายจุ๊บๆ